สวัสดีครับจากเว็บไซต์ ThaielectricToy ดอท คอม นะครับ ในคลิปนี้ผมขอนำเสนอปืนยิงลูกกระสุนเจลอีกชนิดหนึ่งมันคือปืน M สี่ เอ หนึ่ง นะ ตัวนี้ใช้ลูกกระสุนเจลขนาด เจ็ดแปด มิลนะครับ เดี๋ยวผมแกะกล่องมาดูกันว่ามันมีอุปกรณ์อะไรยังไงกันบ้างนะครับ อ่ะ แกะกันสดได้แหละ เมื่อเราแกะกล่องออกมาก็จะพบอุปกรณ์ต่างๆดังต่อไปนี้นะครับผมเริ่มจากทางด้านซ้ายกันดูก่อนละกัน อันนี้จะเป็นลูกกระสุนที่แช่มาให้แล้วนะ ให้มาอยู่ในรูปลักษณะ ที่มันพร้อมใช้งานเลย เอ่อ เป็นรูปถัง ถังอะไรเนี่ย ถังน้ำมันนะ สีแดงนะครับผมไม่ทราบว่ามัน จำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ด้านล่างของมันเนี่ย จะใส่ตัวสายสะพายมาให้ นะ จะใช้ไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่ ถัดมาตัวนี้จะเป็นตัวเป้าปืน นะครับ เอาไว้ซ้อมยิง ซึ่ง ถอดออกมามันก็จะเป็นกระทะ นะ มันจะเหมือน prop ในเกม พับ จี นะครับผม แต่ถ้าเสียบกระถางเนี่ย ก็สามารถเป็นตัวเป้าปืนก็ได้เช่นกัน นะครับผม อ่ะ ถัดมาเรื่อยๆเลย ตัวนี้จะเป็นตัวเลเซอร์ ซึ่งเป็นเลเซอร์จริงๆนะ เมื่อคุณถอดสลัก คุณเปิดสวิตช์ ใช้งานได้เลย เอาไว้ใส่กับตัวปืนนะครับ ถัดมาเรื่อยๆเลย ตัวนี้จะเป็นลูกกระสุนที่ ยังไม่ได้แช่ไปให้ มันจะมีไปให้ทั้งหมดสามซอง ซองละสองร้อยห้าสิบนัด หมายความว่าปืนตัวเนี้ยจะแถมลูกกระสุนที่ยังไม่ได้แช่ให้สอง เจ็ดร้อยห้าสิบนัด บวกกับ ตัวที่แช่ให้แล้ว ด้วยนะครับผม มาถัดมาเรื่อยๆเลยตามมาตรฐานของปืนยิงลูกกระสุนเจล ทุกตัวที่ผมขายมันจะแถมแว่นตาให้เลย นะครับผม ถ้าคุณเอาไปยิงเล่นใส่กันเนี่ย ใส่แค่แว่นตาเลยเนี่ย มันสามารถ safety ได้เลย เพราะว่าลูกกระสุนเจลเนี่ย เวลาโดนวัตถุมันจะแตกออกทันที มันอันตรายมันจะน้อยนะครับผม มาต่อไปก็จะเป็นตัวพระเอกของเราก็คือตัวปืน M สี่ เอ หนึ่ง นั่นเอง ตัวนี้จะเป็น ระบบอัดลมชักยิงทีละนัดนะครับ ไม่ได้เป็นแบตเตอรี่อย่างเดียว อ่า เดี๋ยวผมเก็บให้แป๊บหนึ่ง มาเรามาดูตัวปืนของเรากันดีกว่า นี่ อ่ะ เดี๋ยวหยิบเลเซอร์มาใส่ด้วย เลเซอร์ใส่บริเวณข้างๆนี้ก็ได้นะครับ ใส่ข้างบนก็ได้ ข้างล่างก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดูดีหน่อยก็ใส่ข้างๆนี้แล้วกัน นี่ รูปร่างหน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้ คุณ ถ้าคุณไม่ชอบตัวเก็บเสียงคุณก็เอาออกแล้วก็เอาตัว ตัวนี้ซึ่งมีให้ในกล่องเมื่อกี้เนี่ยผมข้ามมันไปใส่แถม อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ผมว่าใส่ตัว silencer หรือที่เก็บเสียงเนี่ย มันดูเดมันดูเท่กว่า อ่ะ มาดู ความยาวของมันดีกว่าว่าตอนที่ใส่ที่เก็บเสียงเนี่ย มันยาวเท่าไหร่ตัวนี้ไม่สามารถยืดผ่านท้ายได้นะครับผ่านท้าย fix เลย ความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับผมตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปว่ามันจะเป็นระบบอัดลมชักยิงทีละนัดนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับสำหรับวิธีการใส่กระสุนให้คุณใส่ไปที่แมกกาซีนตามปกติเลยนะครับ ดึงเอาลูกกระสุนที่แช่แล้วเนี่ย นะเอาเปิดฝาตรงนี้แล้วกรอกไปกรอกให้เยอะนะครับอ่าอย่าใส่ไปไม่กี่ลูกแล้วก็มายิงเพราะว่าลูกมันจะไม่ปั่นขึ้นนะครับผมแนะนำอย่างนี้ให้คุณ เอาลูกที่แช่แล้วเนี่ยลูกเนี่ยคุณจะต้องเอาไปแช่แล้วเนี่ยสี่ชั่วโมงนะ ใส่ลงไปให้เต็มเลยแล้วก็ก่อนที่คุณจะยัดเข้าไปในตัวปืนนะให้คุณกดปุ่มตรงนี้ก่อน นะครับให้ลูกอ่ะ มันปั่นขึ้น ปั่นขึ้นให้มันจนโผล่ตรงเนี้ย นะครับถ้ากลัวมันเด้งออกให้คุณเอานิ้วอุดไว้แล้วก็กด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 ไปเรื่อยจนกว่าลูกกระสุนมันจะถูกปั่นขึ้น แล้วออกมาทางด้านหน้าของมันนะครับเมื่อมันออกมาแล้วเนี่ยให้คุณใส่กลับไปที่ ตัวปืนเลยและทีเนี้ยมันจะพร้อมยิงทันทีแต่ถ้าคุณ ใจร้อน คุณใส่ลูกไปเลย นะโดยที่คุณไม่ได้ปั่นลูกมันขึ้นมาก่อนเนี่ย คุณใส่ลูก เสร็จปั๊บคุณใส่ตัวปืน มันจะเกิดการยิงไม่ออก ทันทีเพราะว่าการชักหนึ่งครั้งมันก็จะเป็นการปั่นแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นมันไม่เหมือนการกด นะครับก็คือพูดง่ายๆเลยเวลาคุณชักเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นการกดอย่างเงี้ย นะผมแนะนำอย่างนี้นะครับหลายคนซื้อไปแล้วจะมีปัญหานี้ตามมาทันทีเลยนะผมก็ชี้แจงไปนะครับ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่า เวลายิงกับเป้าเนี่ย มันจะมีอานุภาพขนาดไหนนะครับ ตามมาครับ